อ่ะไปต่อพี่บ่าวเหนื่อยเข้า
อ่ะ อ่ะไปต่อนะให้เจ้าไปนั่งให้ใจก่อน มาที่นายนันทวัชเจริญวรรณนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนะครับเขื่อนการดำเนินการนะครับนี่เขาควบคุมและสาภัยมีการควบคุมการข้อทันปักหมุดจุดประสานคนไร้บ้านรับแจ้งปัญหาพาเข้าถึงสิทธิสวัสดิการนะครับนี่เขาก็มีการรายงานผลการดำเนินงานการจัดระเบียบข้อทานโดยคณะอนุกรรมการควบคุมข้อทานจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านเราไม่ค่อยเห็นเลยนะพูดถึงนะ
อืมค่ะจริงไม่ค่อยเห็นนะ
นะครับ ไม่ค่อยเห็นเลยนะจริง
เห็นแต่น้อยส่วนน้อย
นะครับก็มีการรายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในกิจกรรมปักหมุดจุดประสานคนไร้บ้านจัดระเบียบคนขอทานคนไร้ที่พึ่งนะครับอันนี้เป็นช่องทางรับแจ้งปัญหาพาเข้าถึงสิทธิสวัสดิการนะครับในกลุ่มเป้าหมายคนเร่ร่อนนะครับไร้ที่พึ่งผู้ทำการขอทานนะครับวันนี้เพื่อรับทราบแนวทางการขอรับบริการช่วยเหลือมีโอกาสได้รับความรู้ด้านสิทธิด้านสวัสดิการข่าวถึงบริการความจำเป็นขั้นพื้นฐานนะครับสร้างเครือข่ายช่วยเหลือสังคมนะครับโดยเฉพาะปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับดังกล่าวขึ้นจำนวนเก้าครั้งเป็นคนขอทานเก้ารายคนเร่ร่อนหนึ่งรายผู้แสดงความสามารถห้ารายจิตเวชหนึ่งรายผู้ใช้ชีวิตในเทสาธารณะสี่รายผู้ที่มีอาการทางจิตและก็ติดสุราเนี่ยสี่รายนะครับนะพร้อมออกบัตรประจำตัวผู้แสดงความสามารถตามประกาศกำหนดพื้นที่สาธารณะของท้องถิ่นจำนวนยี่สิบเอ็ดแห่งในสิบสองอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีสิบสองอำเภอบ้านเรามีสิบเก้านะแต่วันนี้เขาเขาจัดระเบียบพื้นที่นะครับในสิบสองอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานี